ตอนนี้6 โมง 6 โมงเย็นนะคุณ ตอนนี้มี นักกีฬากำลังเล่นกีฬากันอยู่ เปตองค่ะ แต่ก็มีหลายรุ่นเนาะ
ชนอีกที
ทั้งรุ่นใหญ่
โอ้โหได้เลยคนนี้เรา
แล้วก็รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นเล็ก ไปดูเขาเล่นกันนะ
ที่เราว่าเราพอดีไม่ชนนะ
ดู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  ดูผู้ชำนาญการ นั่นเปาะเลยเห็นป่ะ
ต่อไปใคร
โอ้มันจะสั่นเอานะเนี่ยมือ
ยายคำอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นั่นอยู่ข้างนี้ไหม
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวดูกันนะ
แต่ผมดิ
มือสั่น
ขอพิงหน่อย โอ้โหไม่พิง
ไปสักไกลเลย หมดออกเส้นออกเส้นเลยนะ ตรงนี้แหละคุณ
เดี๋ยวนะ
เป็นบริเวณ ที่ใช้ได้หลายอย่าง จอดรถก็ได้
ตะลงที่หนึ่ง
เล่นเปตองก็ได้
หมายที่สอง
ตอนนี้6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง น่าจะ6 โมงครึ่งอ่ะ แล้วเขาก็จะมีการเล่นกัน ว่าจะถ่ายให้ดูตั้งหลายวันแล้วลืม ตอนนี้พอเขามาก็เลยถ่ายซะเลย
ใครที่หนึ่งเนี่ยนะกูว่าผมอยู่ที่หนึ่งเหรอวะ ดู
ไหมวะ
รถจ่อยตาดีๆ
ไม่เป็นไรลุงลมหมดแล้ว
ว่าหมดแล้วโอเคเดี๋ยวเขาจะได้ตีถูกไง
แยกคำมา นั่นน่ะผมมาที่หนึ่งมาแล้วนะ
นั่น
มาแป๊บเดียว
เอาสวย โอ้โห
ตำเลย
ตาม
ไม่ตามถ้าตามก็ได้แต้ม
อ้าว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  โอ๊ย
โอ้
เออ
ย ของ โอ้ย กระเด็นเลยอ่ะ โอ้ย กระเด็นสองทีเลย เออ มันแกว่งเต็มที่เลยอ่ะ เออ ถือว่าโอเคนะ
จะคำได้สองเลยเหรอ
เออ
หนึ่งแล้ว
สองแล้ว
สองกับอะไรวะคุณจะเก็บไป
ยังเกม
ลุงเริ่มละเมอแล้วลุง
เฮ้ยสอง หนึ่งนี่หมื่นหนึ่งใหม่นะเนี่ย
ลุงละเมอแล้วลุง
ไม้แรกไม้แรก
โอ้
ลุ
เราก็หลง
งอย่าเพิ่งหลง นะดูสิเขาโยนกันโอเคไหมคุณลองดูสิ
เนี่ยได้วิ่งเนี่ยสบาย ตะนงได้ไปสูบยาไม่ยอมมาเล่นกีฬาเลย
ดีกว่าจะนงไปปั่นจักรยานเนี่ยไปเสี่ยงกับรถยนต์ควันดมควัน แล้วก็รถโดนรถเหยียบ ใช่ปะ
มีรถเรากลัวโควิดนะ
เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆแกนเนาะคุณ เล่นไม่ค่อยเป็นไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายตรงไหน
โอ้ย
<laughs> จะดูไงเอิญ
ทำไป
ดูกันนะ เอาใกล้ๆใกล้ๆ อ๋อ แก่นสีชมพูคุณเห็นไหมไกลๆอ่ะ
ที่หนึ่งต้องไปดูนะ
ลูกพี่ลูกพี่
ดูลูกสีชมพูนะคุณ เป็นลูกที่ใกล้ที่สุดนะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ ตีกันกระเจิดกระเจิง ใครอยู่ใกล้แก่นก็จะตีกัน
บอส
อัทแลดไปแล้วครับ
แม่มา
ไม่ถึงที่เลยนะครับ
ไปไหนอ่ะ
ทะแลดไปแล้วครับ
มา
ออกขวาไปแล้ว
แล้วใคร
แม่เอาแม่หมดแล้วเหรอ โอ้ย
<laughs>
งงแม่หมดแล้วยัง
ดู
เฮ้ยตายแล้ว
ยัง
เริ่มต้นจุดเป็นนก
อ้าว เบรกแล้ว
อ่ะ
ยังไม่เปลี่ยนแล้วมั้ง
และที่สอง แม่เข้ามาลากแก่นขึ้นหาตัวเอง โอ้
โอ้โห
จริงด้วยโอ้
โอ้ยประกบเลยอ่ะ ประกบแก่นเลยอ่ะ
โอ้โหทะลุเลย
โอ้โหยอมกลัวเลย
ไอ้เวิงตีตะเลิดเปิดเปิงเลยอ่ะ
นั่น
อุ้ยเวิงสองลูก
กินมาม่าหรือว่ากินยา
โอ้โห ตีกระเจิงจริงๆอะแหละ
มาม่าหรือว่าอะไร
เออ
ยี่ห้ออะไรวะไปซื้อกินมา
กระเจิดกระเจิง
1-1สองคนเลยเว้ยเรายัง0-0สองคนเลยเว้ย
ลองดูต่อนะ
เราได้แปดแซงเราพุดเลย
สวยเว้ย
โอ้โหเกือบประกบอ่ะ
โอ้โหแม่นอนแบบ แม่เขาพิงนิดนึง โอ้ยไปไหนวะเนี่ย
<laughs> เป็นอะไรเอิญ <laughs> เป็นอะไร
ห่วงกิน
กินข้าวห่วงกินห่วงอก
ห่วงเล่น
อ๋อสองอย่างเลยเหรอ
ไม่รู้จะเอาไหนดี
โอ้ยสวยเว้ย ประกบเลยอ่ะ ใครก็ไม่รู้เราไม่ได้ดูหรอก
โอ้ย
ที่จอยมา
กินเพิ่มพลัง
เออ
โอ้ยแม่กับลุงอ่ะ
เอ้
โอ้โหเกือบ
ย
แต่แม่ไปแล้วมั้ง
อุ้ยยุงเยอะว่ะ โอ้ยสวย
โอ้ย
ไม่ไปไม่ไป
แก่นไม่ไปหมดแล้ว
ตะล้มเลยคนนี้
ไม่ไหวหรอก
ตะล้มไปตะล้มไปนอกวงจรแล้ว
คนน้อยอาบน้ำยังนะ เล่นกับเหงื่อได้ไหมคนน้อย
มีลูกเดียว
อาบน้ำแล้วใช่ไหมคนน้อย
ยังห่าง
ใช่ไหม
สวย โอ้2 เม็ดเลย
อะไรอ่ะ
บุลม
ไปไหมมาไม่มา ไม่มาเหรอ มา ไปไหม โอ้เหมือนเว้ย
อ๋อยังอยู่
วันนี้เหมือนเว้ย วันนี้เหมือนเว้ย
เดี๋ยวจริง
หนึ่งแล้ว
ไม่บางจริงอ่ะ
สองสามเนี่ย
ฮะ
หน่อยหน่อย
เอ้ยโอ้อ๋อ
อลัง อลังอลังอลังก็ได้อยู่บนนั้นแหละไม่ได้ลงมาหรอก
เกือบ จะลากลูก เกือบจะลากแก่น
อลังละละ
โอ้ยตัวเล็กนี่ตีอุตลุดด้วย
ละละ
ไอตัวเล็กมันตี
อะละละละอะละละละไม่กลัวหรอกหัวเราะอ่ะ
ทำได้อีกเหรอเนี่ย
สองแล้วสองแล้วได้คนเดียวลุงมองเห็น
มันจะกลัวตรงไหน อะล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 ะ
นี่แหละ
ไม่ได้ขี่ไม่ได้ขี่ตามไม่ได้ตาม
ก็ จะได้เล่นกันออกกำลังกัน
ละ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 
อ้าว1 2ใครได้
อะไร
ไหมไป
ดีมาก
1 หรือ 2
สองหนึ่งหนึ่ง
อะไร
โอเค ดูผู้สูงวัย กิจกรรมผู้สูงวัยนะ
ได้สองนำไป แสงนะ
โอ้ย
เอ้ย
สวยมาก
ขี่ก็ไม่ได้หรอก
ประกบแก่นเลยอะ
พูดแต่เหงื่อเหงื่อทั้งตัวเลย
หน่อย โอ้โห
แต่ลูกมันไกลเนาะ
เหยียดเท้ามันถีบ
ก็ไม่ได้เดินไปเดินมาไงเมื่อย ต้อง ไปดูทางนู้นก่อน ว่าใกล้แก่นกันเยอะไหม นี่แหละเสียง ผู้สูงวัยก็จะเอ้ยไอ ไปยืนดิไป เดี๋ยวเวลาโยนเดี๋ยวจะถ่ายให้
อ่านที่แม่ไปอ่านที่เสร็จแล้วนี่
ยังไม่เปลี่ยน โอเคแล้วนะตอนเนี้ย ทีนี้ก็น่าจะ
ไม่ตีชิงลงลงก็หาได้ไหม
โอ้โห แหวกกลางไปเลย
ไปไหนลูกนี้โอ้โหไปไหนวะ
แหวกกลาง
แม่ได้หนึ่งแล้วแม่ได้หนึ่ง ใส่น้ำหนักหน่อย ปูล้มหน่อยโอ้โห
สองเลย <laughs> เอาสามเลย
ทำอย่างนี้
<laughs> สามเลย อุ้ยอย่าพัง เฮีย
อ่ะนั่นแม่
อีตัวเล็กมันยังไม่ได้นั่นเลย
นี่
เกือบไป โหมันเหวี่ยงสุดแรงเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเป็นความทรงจำแท้ๆปูนขนาดนี้ยังเข้าได้อีก
ไปยืนต๊อกแต๊กแต๊กแต๊กเด็กมันจะโยน
สี่
ไอ้สี่กัน ไงศูนย์เหรอ ไม่ได้สองโอ้โหสอง
ยังไม่ได้เลยเรา
ศูนย์
เออ เดียว
พวกที่ได้ก่อนเนี่ยเอาให้น้ำตาตก
ตีเขายังไงเราก็ได้ศูนย์
เออ เอาเหรอ อ๋อเราตีอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเข้าไหวไปตุ้ม โอ้ตึ๊ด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 โอ้โหยังเลี้ยวอยู่
ออกกำลังกายกันไงคุณ แล้วก็นอนหลับกันสบาย
เอาได้เอา
เอาไปอีกแล้ว
ก็ต้องไกลๆเพราะจะได้เห็นคนด้วยไง ว่าเขาเล่นกันยังไง
แม่นี่แม่พัฒนาโชค
อันนี้เขาป.4 เนี่ยเขาก็มาเล่นเนี่ยเขาด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เหวี่ยงอุตลุดเลย
โอ้โห แม่ไหน
ไปไหนล่ะ
หมดกันแล้วเหรอ ตายแล้วทำไมไม่เข้าไปหาปู่ลมแล้ว
ตีปุ่มลมออกสิคะ
เฮ้ยสะดุดก้อนหิน
มีหินเมื่อกี้ก็ก้อนนั่นแหละ ตรงกลางก่อน
อ้าวไม่ทำมา เงียบหมดเลย
ยิงปูลม
ถูกต้อง
ห้าปุ่มลม ห้าปุ่มลม
ไหลลงมา
มีไหลลงมาด้วยอ่ะ เพราะมันเป็นเนินอยู่
ไหลลงมาค่ะเพราะว่ามีก้อน
เออ อ๋อ
ยอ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 
ไปค่ะปุลม ไปค่ะอาจารย์
อื้อหือ
ให้อาจารย์มาก่อนลูกศิษย์
โอ้โห อันนี้เป็นข่าวสวยของลูกศิษย์และ
เดี๋ยวทำหมดยัง
เริ่มค่ะอาจารย์
เอาละ ตอนนี้ถึง
ผู้จ่ายคะ
เอาละ ถึงคนตีแล้ว นั่น เกือบ เอา กระเจิง กระเจิง โอ้ย อ๋อ อันนี้ตบท้ายด้วยคนเล็ก คือก็เล่นกันแบบอะไรนะ อยู่ด้วยกันก็เล่นกันไปไงคุณ น่าจะทุ่มกว่าแล้ว
โอ้ยได้หนึ่งแล้วเนาะ
โอเค
เฮ้ยเรายังไม่ได้เลย
อันไหนถ่ายตัวเล็กหน่อยสิ ตัวน้อย มีตัวน้อยอีก 6-7 เดือน
ต้องเป้าหมายฉัน
ตัวนิดเดียว
กินเข้าไปได้เลย
นี่แหละ อยู่ด้วยกันก็เล่นกันไปคุณ ตอนเย็นๆเนาะ
แน่มีไหล
เออ อ่ะ ย้ายตรงนี้ก่อนสิ จะได้ดูว่าถึงตรงไหน โอ้ไม่ถึง
เป้าหมายไม่ทำ โอ้โหอะไรลอย
เตรียมตัวตายได้เลย อาจารย์คะเตรียมตัว
โทรศัพท์มันเยอะเหลือเกิน
เสียชีวิตได้เลย
เนี่ย
โยนไปแล้ว สวยอ่ะ จะสวยละ
พี่จอยมา
โอ้ สวย
มาอีก
<laughs> กระเจิดกระเจิง
ไม่ข้ามไม่ข้าม
โอ้โห
อ้าวหมายมา
ตีหัวแตก ตีหัวแตก โอ้ย สวยเว้ย โอ้แต่เลย
อาคำมา
แม่ตีหัวแตก โอ้โห
มึงจะเข้าหรือมึงจะตีวะ
<laughs> ไอเอิญแล้วไอเอิญแล้ว โอ้ย
หนึ่ง
โอ้โหเหวี่ยงอุตลุดเลย
สอง
เอา โอ้โหเหวี่ยงแบบสุดฤทธิ์เลยอ่ะ
สาม เอาเกิดแล้วเว้ยเกิดแล้วเว้ย
โอ้โห ตบท้ายด้วยคนเล็ก ไม่รู้หรอก อาจจะเล่นแบบอะไรนะ แต่ กติกาต่างหาก
โอ้โหแกอีกแล้ว
ลองดูสิ
แม่มีแต้มไปตอนนี้ แม่สอน
ก่อนอื่นคือหิวข้าวค่ะ <laughs> หิวข้าว
ฮะเออกินข้าวซะ โอ้ย สวยเว้ย
แสบซวงจริงเลย
เติมพลังก่อน
เออ
กูรักกูแค้น
เออ
นี่คือพลังที่แบบ
โอ้ยดีไปไหนนั่นนี่
รุนแรงมาก
เออ ประกบ
ฆ่าเขาได้ง่ายๆ
กินกับอะไร อ๋อ เอมาม่าไวๆเหรอ อร่อยไหม
ไม่ใช่อย่างเดียว
คืออะไร
ใส่น้ำตาล
รวม หมายถึงอะไรใส่น้ำตาล โอ้โห
ใส่น้ำตาล
<laughs> ประกบกันสี่ลูกเลย
พี่จอยพี่จอย
ใส่น้ำตาล เพื่อ
เอาแขนขึ้น
น้ำตาล2 ช้อน
เขาบอกว่าไม่ให้กินน้ำตาลเยอะ ถ้ากินน้ำตาลเยอะเนี่ย มันจะไปทำลาย
โอ้ตะลงหล่น
ไม่มันได้เท่านี้
หลอดเลือด ใช่
หนูใส่ให้เท่านี้
จริง ๆ แล้วไม่ต้องกินเออ
ใส่2 ช้อน
ไม่ต้องกินก็ดี รู้ป่ะเออ
ตีแม่ปุ๊บแกนมันก็ได้ดอกไง
แล้วก็คนคนคนแล้วก็มี
ทำเอง
ฮะ
ทำเองเหรอ
ใช่
เออ เก่งเก่ง
แล้วก็คือไอ้นี่อ่ะมัน
ทีหลังก็ใส่ผักด้วยดิมันต้องมีผักด้วย
มีพริกด้วย
เออ มันต้องมีผักด้วย
มันมีพริกด้วยแล้วหนูก็
เออ
แม่คำมา
ใส่เครื่องปรุงมันให้หมดเลย
ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าไอ้นั่นน่ะเครื่องปรุงอ่ะ
โอ้ย
มันจะทำให้ตับไตเราพัง
ค่ะ
เออ สวยเว้ย
ใช้ได้เนี่ย
เหลืออีกกี่คน
อ้าวมา
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้โอนเอิญมันเดินเออนั่นน่ะมันดูดูดูนู่นเหวี่ยงอุตรุดเลยอ่ะ
โอ้
เอาเออ กระจายหมดแล้ว เออ กระจายหมดแล้ว <laughs>
ตีเข้าหัวก็ตรงเดียวอ่ะ
ตีนี่ไม่ได้หวังว่าของใครจะออกนะ โยนไปให้จะโดนลูกใครก็ได้ไงสำหรับไอ้คนเล็กกันนะ เออ มันก็โยนไปตามเรื่อง โอเคงั้นแค่นี้ วันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ นั่น อ้าว ดูดิว่าลูกเป็นยังไง ถึงยังเนี่ย ยังเลย ดูดิ
ไปสี่แม่ทำสี่
ไกลเกิน
แม่ทำสอง
ไหน อ๋อ โอ้ย ไอ้คำนี่มันฝีมือ อ๋อ ผู้หญิง ฝีมือดีทั้งคู่
นี่
เออโอ้ยคำประกบเลยดูสิ น่าประกบแก่นเลยคุณเห็นแก่นไหม อานา โอ้ ประกบหนักเลยอะ
มันไหลลงมา
ไม่ถึง ยังไกลอยู่ หมดแรงแล้วผู้เฒ่า
จะตีให้หนัก
ของผู้เฒ่าหมดแรงแล้ว โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ
แม่ทีนิดนึง
ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยหน่อย
ขับเป็นรถเลยอ่ะ
แม่มา
เอาเล่นอย่างนี้คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไม่บอกวันก็ได้
แรงเลยแม่
โอเคนะ แค่นี้ค่ะ